มา จะพามาเดินชม ตลาดเล็กๆน้อยๆของ อำเภอที่สาวอุดรอยู่นะคะเพิ่นมาขายของ อยู่เพิ่นเอิ้นอิหยังเนาะตลาดนัดบ่ตลาดนัดคลองถมบ้านเฮาบ่อุ้ย มาเพื่อนๆจะพามาดูอาชีพเก่าของสาวอุดรนี่ค่ะ เห็นไหม เมื่อก่อนนี่แอนเฮ็ดแบบนี้ขายค่ะ ที่สมุยเกาะสมุยนะคะ เห็นแล้วก็คิดพ้ออาชีพเก่าเจ้าของพี่น้องแบบนี้ ฉันเฮ็ดเองหมดนะคะ อุ้ยเบิ่งค่ะนี่ เห็นแล้วก็คิดถึงอาชีพเก่าตัวเองทันทีเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเอ้ยเบิ่ง นี่ เมื่อก่อน เคยคิดว่าจะมาทำแบบนี้ขายเนาะค่ะเนาะ นี่ว่าแอนเฮ็ดเป็นหมดได้นี่ เมื่อก่อนที่จะมาเจริญเติบโตที่ประเทศสวีเดนแอนก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะขายอยู่เกาะสมุยค่ะ ที่แผงลอยแบบนี้เลยค่ะ ที่ลานแผงลอยแบบนี้ของเจ้าของ ถ้าใครไปแถวสมอกสมุยสิฮู้ดีเนาะค่ะเนาะ อู้สวยงามมากมายค่ะทำให้ฉันคิดถึงอาชีพเก่าของฉันทันทีเนาะค่ะเนาะสวยค่ะ มาเราจะเบิ่งค่ะ คนหลายหลายค่ะพี่น้องค่ะ อยากจะพาพี่น้องบนเข้าไปทางในอยู่ค่ะ เบิ่ง ฉันขายแบบนี้นะคะ แอนเฮ็ดแบบนี้ค่ะ โอ้บ่ได้สิแม่นสิได้ติดต่อเฮ็ดขายบ่เนาะนี่เนาะ เบิ่งอันละ50 บาทค่ะ ว้าว สวยงามมากมากเลยไปถามพ่อค้าก็น่าพ่อค้าเป็นคนมาจากไส เบิ่ง สวยงามค่ะ เฮ็ดเป็นศอกเป็นซื่อไว้ แบบน่าสวยๆค่ะ สวยงามมากมายนะคะ เดินชมตลาดน้อยๆค่ะ ที่โกรโบนะคะ นี่ค่ะ งาม เด็กๆน้อยๆนะคะ มาเราจะพาไปต่อสักนิดนึงค่ะ คนหลายค่ะค่ะมือนี้ เราถ่ายขึ้นสูงไม่ได้นะคะ ที่สุดไปเห็นอันนี้ ของบู้น้ำเพิ่นเองค่ะ มีหว่างไทยมาขายน้ำนะคะ มองเห็นไหมคะ มีหว่างไทยมานำค่ะ หาเบิ่งของ ก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บไปใส่ร้านค่ะ สงสัยจะเป็นนัดสุดท้ายแล้วล่ะค่ะเนี่ย อันนี้บ่แม่นนั่นตลาดมือสองเด้นี่พี่น้อง ไม่ใช่ตลาดมือสองที่สาวอุดรไปขายเห็ดนะคะ อันนี้คือแบบว่าตลาดที่ขายของมือแรกนั่นแหม แต่ว่าเป็น gift shop คล้ายๆกับคลองถอกคลองถมบ้านเฮานั่นล่ะค่ะ เบิ่งค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ อันละ 150 บาทค่ะ ที่ตั้งเทียนนะคะเนาะ เพิ่นสิวายแล้วเด้นี่ เพิ่นสิเลิกแล้วค่ะ เราเพิ่งมาเดินเนาะค่ะเนาะ เบิ่งคนค่ะ คนก็หลายอยู่นะคะ เบิ่งเพิ่นวาดรูปมาขายค่ะ สวยงาม อันนี้ก็ร้านดอกไม้ที่เรามาประจำนั่นแหละค่ะ คนหลายค่ะ คนหลาย อันนี้เทียนหอมค่ะ เทียนหอมนะคะ อันนี้เพิ่นเปิดอีกบ่นี่ โอ้ ร้านพิซซ่าเขาเอาแนวมาขายอยู่ข้างในค่ะ ให้เด็กน้อยระบายสอกระบายสีค่ะ เป็นจั่งใดคะ เบิ่งค่ะ มีร้านมาขายไส้กงไส้กรอก มีอันวางมาขายไส้กงไส้กรอก มีวางมาขายอาหารถอกอาหารไทยพร้อมนะคะเนาะ บ่ค้านนี่ล่ะค่ะ คันบ่ค้านประเทศสวีเดนนี่ ประเทศนอกเขามาหาขายของหน้าร้อน เฉพาะหน้าร้อนจั่งซี้ ก็ได้เงินคักแท้เด้พี่น้อง ทุกอาชีพทุกอย่างนี่ค่ะ คนก็เยอะนะคะ ไปค่ะ เข้าไปเรื่อยๆ นะคะเนาะ เบิ่ง <laughs> สวยงามมากมายค่ะ ก็สนุกสนานกันไป เป็นอำเภอน้อยๆ ค่ะ หม่องสาวอุดรอยู่ เป็นอำเภอน้อยๆ เบิ่งให้เด็กน้อยตกปูตกปลาค่ะ เบิ่งเสือๆ เนาะค่ะเนาะ อันนี้นี่เพิ่นถักเองนี่พี่น้องเบิ่งค่ะ โอ้ สวยงาม กล้องสาวอุดรเป็นมัวๆ บ่ อันนี้ หมวกค่ะ ตลาดเพิ่นสิวายเหรอ เอ๊ะ อันนี้เพิ่นนั่นซื้อเป็นนั่น เฮ็ดเป็นของขอกของขวัญน่ะนะ นี่ไปใส่เงินล้านเป็นไงเนาะนี่ ตัวเล็กเกินไปค่ะ อ๋อ เพิ่นเฮ็ดเป็นสลากตัวนี้ค่ะ สลาก แต่ว่าเราก็สามารถที่จะซื้อได้นะคะ นี่ค่ะ โอ้ งาม อันละ 30 บาท เก่งเนาะ แกะสลักสลักนะคะ แอนอยากซื้ออันลูกปัดแบบนี้ไปไว้ถ้าถักสายแขนนั่น ไว้ถ่าเด็กน้อยเนี่ย ปีใหม่อยู่ค่ะ สายละ 40 โอ้ เฮ็ดดี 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 เบิ่งค่ะ เกิบ ผัก อันนี้ หมากไม้ อันว่าสิมาซื้อผักพอดีค่ะ หมากไม้ เบิ่งหมากอันนั้นนะคะ หมากบวบใหญ่ ฝั่งนั้นกะขายไส้กรอกค่ะ ผ้าเช็ดหมอกเช็ดมืออยู่เฮือนค่ะ ของอยู่เฮือนเพิ่นเฮ็ดเอง เก่งเก่ง ผู้เฒ่าเฮ็ดอย่างดีเด้อค่ะ ขาย เห็นหว่านไข่บ่ค่ะ น้อยๆ นั่น หว่านไข่ ตะกี้ฉันก็หาขายของแบบนี้ ฉันเมื่อยค่ะ เมื่อยไปแล้วนะคะเนาะ นี่ก็ขายไส้กงไส้กรอกค่ะ ไป เราไปตลาดกันเนาะค่ะเนาะ โอ๊ย ประมาณนี้ค่ะ ของขายก๊อกๆแก๊กๆ นะคะเนาะ วันนี้มาถ่ายตลาดให้ดูนะคะ ไปแล้วค่ะ ค่ะ บรรยากาศคนเยอะมากนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ